เปิดใจเปากิ่งกาญจน์ ปมสลิปโอน 500 บาทให้เบบอล ชีวิตน่าสงสาร หาเงินเรียน บ้านน้ำท่วม จากประเด็นดราม่านักร้องสาวในค่าย เปากิ่งกาญจน์ไม่เซ็นสัญญา พร้อมลาออกจากค่ายเพื่อมารับงานเอง โดยเปาให้เหตุผลว่า ตั้งแต่เข้ามาเป็นศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ไม่ค่อยป้อนงานให้ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวข่าวสดออนไลน์เปิดใจกับน้องเปากิ่งกาญจน์ที่บ้านพักในเขตเทศบาลเมืองพัทลุง โดยพบว่าน้องเปามีอาการไม่สบายจากการพักผ่อนน้อย เพราะก่อนหน้านี้เครียด หลังจากเจอดราม่าใน Facebook เพราะไม่อยู่กับค่ายได้หมดถ้าสดชื่น จนเจอทัวร์ลงแบบรัวๆ น้องเปากิ่งกาญจน์เปิดใจว่าช่วงนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างแล้ว แฟนคลับใน Facebook เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ จนมีกำลังใจที่จะเดินหน้าทำงาน พร้อมกับเรียนหนังสือควบคู่กันไป ซึ่งหลังจากที่ตนออกมาจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นของพี่เจนนี่มาเป็นคนแรก หลังจากนั้นก็มีอั๋นปาริตา เบบอล น้องอา และน้องบีมทวีโชค ซึ่งทั้งหมด 4 คนที่ลาออกจากค่ายล่าสุดต่างมีเหตุผลเดียวกันเหมือนกับตัวเอง โดยเฉพาะน้องเบบอล ซึ่งบ้านอยู่จังหวัดสระแก้ว และกำลังเรียนหนังสือ ครอบครัวน้องก็ไม่ได้มีฐานะดีมาก น้องทำงานเป็นนักร้องเพื่อส่งตัวเองเรียนเช่นกัน ซึ่งช่วงนี้ที่บ้านเบบอลน้ำท่วม หนูจึงช่วยเหลือเงินเล็กๆน้อยๆไปให้ พร้อมทั้งหางานให้น้องเพื่อเป็นรายได้ งานไลฟ์สดรีวิว โฆษณาขายสินค้า รับจ้างถ่ายแบบ ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ที่คอยช่วยแบ่งให้น้องเขา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ